มองแต่แง่ดีเถิด คือหนึ่งในคำสอนบนแผ่นหินของพระธรรมโกษาจารย์ หรือท่านพุทธทาสภิกขุ ภายในสวนโมกขพลาราม หรือวัดทานน้ำไหลอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถานที่แสวงหาความสงบ ศึกษาธรรมผ่านภาพศิลป์บทกวีคติธรรมคำสอน ที่ท่านพุทธทาสภิกขุสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2502 หลักคำสอนและการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายของท่านพุทธทาสภิกขุ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากโดยเฉพาะชาวสุราษฎร์ธานีที่มีความผูกพันและเลื่อมใส ทำให้คณะทำงานโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมองว่า นี่คือต้นทุนในการปฏิรูปการศึกษาของจังหวัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.เพื่อสร้างเด็กให้เป็นคนดีตามยุทธศาสตร์ที่ตั้งใจไว้ จึงได้จัดทำหลักสูตรพุทธทาสศึกษาขึ้น
ว่าท่านพุทธทาสเนี่ยเป็นนักปฏิรูปหลายเรื่องทั้งปฏิรูปศาสนาปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูปการเมืองและหนึ่งในนั้นที่ท่านพุทธทาสทำมากที่สุดคือปฏิรูปการศึกษาท่านก็วิพากษ์ว่าการศึกษาทุกวันนี้เป็นเหมือนการศึกษาแบบหมาหางด้วนหมายความว่ามีแต่ความรู้แต่ว่าไม่มีคุณธรรมท่านก็มองว่าโลกที่ขัดแย้งโลกที่ปั่นป่วนอย่างนี้ ถ้าเราผลิตสอน เยาวชน ให้ดีๆให้ทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยสันติภาพมันก็จะเกิดแก่โลกได้
หลักสูตรพุทธทาสศึกษาไม่ใช่การสอดแทรกธรรมะทั้งหมด แต่อยากให้เด็กเข้าใจการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญา ซึ่งหลักสูตรจะเริ่มใช้ในปีการศึกษาหน้า โดยปรับใช้กับ 10 โรงเรียนนำร่องทั้งประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ในช่วงเวลาตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ด้วยการบูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ขณะที่การวัดผลนั้นจะให้ครูสังเกตจากพฤติกรรมของเด็กเปรียบเทียบก่อนหลัง
ก็ไม่ให้เป็นภาระเพิ่มเติมของคุณครู คุณครูก็ผนวก ไปวิชาที่คุณสอนอยู่แล้วแต่ต้องให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยพอๆกับความรู้ เพราะทุกวันนี้คุณครูจะสนใจ O-NET A-NET สนใจความรู้แต่ว่าไม่ค่อยสนใจพฤติกรรมทางคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นก็จะไม่เพิ่มภาระแต่คุณครูก็ต้องมีทักษะในการบูรณาการ
เช่นเดียวกับวิทยากรให้ความรู้ชุมชนตามรอยท่านพุทธทาสภิกขุวัย 23 ปีคนนี้ เขาศึกษาและเลื่อมใสหลักคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุและนำมาปรับใช้กับชีวิต จึงสนับสนุนหลักสูตรพุทธทาสศึกษา
ในเรื่องของหลักสูตรทางการศึกษาของนักเรียนเนี่ยผมจะช่วยให้เยาวชนในปัจจุบันเนี่ยเข้าใจธรรมะ ที่เป็นธรรมชาติที่เป็นความเป็นจริงเนี่ยได้อย่างชัดเจนขึ้นทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าคำสอนของท่านเป็นคำสอนที่เขาเรียกว่าฟังง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
<laughs> การจัดทำหลักสูตรพุทธทาสศึกษานั้นเป็นหนึ่งในต้นทุนการปฏิรูปการเรียนรู้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ขณะนี้กำลังดำเนินงานนอกเหนือจากการส่งเสริมด้านการเรียนรู้ของเด็ก LD การพัฒนาระบบสารสนเทศและการพัฒนาครูเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนท้องถิ่นที่มุ่งหวังให้เด็กของจังหวัดนั้นเป็นคนดีก่อนที่จะเป็นคนเก่งในอนาคต กรตุลยศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน
ช่วงนี้ค่ะ